ครับวันนี้เรามารายการซุปเปอร์หม่ำนะครับ ก็เอาคลิปมาฝากเล็กๆน้อยๆแล้วกันฮะ ทางช่อง YouTube ซันวงศธรถึงไหนถึงซันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเอามาฝากแล้วกันนะจ๊ะ กับสามหนุ่ม
ใจรอยยิ้ม
พี่เตย พี่ฟ้า
เรียนเรียนเรียน เรียน เรียน
ช่วงรออัดรายการนะครับ
มันก็เหมือนกันเดี๋ยว เอาพัดดิ เอาพัด
เขาตั้งใจกันร้องมาก
ไม่ใช่
รอติดตามครับ อัดซุปเปอร์หม่ำครับวันนี้พวกเรา
กัน นะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้น
สง่า รอติดตามนะครับ
เธอกลับมา
ทางช่อง Workpoint รายการซุปเปอร์หม่ำ
ใช่ปะ จดจำทุกคำสัญญา
สง่า
เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง
มือกีตาร์ของเรา นักร้องของเรา นักร้องที่ชื่อว่านันอนันต์
ลม
มือกีตาร์ของเรานะครับ
เจ้าเอ๋ย
ไลฟ์สดฮะ
ที่ เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม
ช่วงรอถ่ายนะทุกคน หล่อ คนเดินคนเดินเดินเฝ้า มาแล้ว สง่าสง่าสง่า รอถ่ายกันครับผม รอดูรอดู พี่ลองถอดแมสดิพี่รอดปะ
ฮะ
ถอดแมสรอดปะ
ทำไม
ลองถอดดิ
รอดไหม
รอด
ทำไม
รอด
รอดคืออะไร
ใส่เหนียง
อ๋อเหนียง
ใช่
<laughs> นี่เหนียงไหมไม่ดิ
กดติดตามพี่นันได้นะครับที่เพชรตัดเพชรใช่ไหม
โอ้ไม่ได้ไป เนี่ยชงชอบชงเนี่ยหลัง
ซันไม่ทำเสียงปกติวันนี้เรียนแบบเสียงใครวะเนี่ย
วันนี้พี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ
อ๋อ
จะมาเป็นพี่ก๊อตครับพี่ฟอร์มตอนนี้ช่อง YouTube เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ กำลังโหกระท่อนกระแท่นดีจังเลย
โอ้ยดีดูอยู่
กระท่อนกระแท่น
ไอเทปที่ที่ทำไหมเนี่ย แพร
โอ้โหล่าสุดล่าสุด
ใช่
ไหนดูดิดูดิดูดิชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ดีก็ดูเยอะ
ชื่อผมชื่อฟอร์มไหมพี่จำไม่ได้
ฟอร์ม
ไม่ใช่
ขอพี่นันชื่อช่อง
ฟอร์มจนิพัฒน์
ยูทูบฮะ
อะไรนะ ขอพี่นันชื่อช่องอะไร
ของพี่นี่มีสองช่องครับพีนานา Official กับลาโฟพระจันทร์น้อยครับ
โอ้โหทำสองช่องเลย
ใช่ครับ
เขาทำสองช่องนะ
ใช่
เราเฉลี่ยไม่ถึงเลยนะ
ทำทำสองช่องแต่ไม่ได้ลงสักช่องครับ ทำไว้เฉย
ลงเห็นอยู่
เขาว่างเมื่อไหร่ก็ทำเขาไม่ได้เดือดร้อนเหมือนพวกเรา
ๆอ่าพูดเลย
เราเพิ่งเริ่มทำกันก็ฝากติดตามพวกเราด้วย
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยว เราเราห้ามพูดว่าเดี๋ยวร้อนเราต้องพูดว่า อยู่พออยู่ได้ครับ
อันนั้นบอสหม่ำครับ
<coughs> ทำไมดูน้อยจัง เนี่ยมันต้องอะไรกี่พอนะ สวัสด
รอติดตามแล้วกันนะครับผม
ี
ตามนะครับวันนี้จบแล้วครับแล้วมีแขกรับเชิญมาใหม่อีกหนึ่งท่านครับผม
สวัสดีครับวันนี้
มาอีกหนึ่งท่านครับ
มาแจมในรายการ เอ่อซุปเปอร์หม่ำ
ทำไมหน้าเรียวขึ้นอ่ะ
อืม ก็คุณใช้ <laughs> บีบขนาดเนี้ย
ไม่ได้บีบเป็นแอป
เราไม่บีบไม่บีบ เราก็เป็นลดน้ำหนักด้วยกันไงอ่า
อ๋อโอเคครับยังไงติดตามด้วยซุปเปอร์หม่ำวันนี้
เราไป ซุปเปอร์หม่ำนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหาคุณนะ
แล้วเป็นไรจมูกเป็นไร
ผมไม่ผมไม่ถ่ายรายการ
เสียงเป็นไรอู้อี้
ก๊อปปี้พี่ก๊อตจักรพันธ์
อ๋อต้องมีสักวัน
ต้องมีสักวัน
พอละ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 โอเคชื่นใจละ
โอเคครับเชิญครับผมขอบคุณครับวันนี้บรรยากาศ
ขอบคุณครับไปตามนะครับ
มาฝากประมาณนี้พอ